นี้นะครับ เริ่มต้นที่ตลาดมีนบุรีนะครับท่านผู้ชม จะมาร้านเจ๊หงนะครับแนะนำร้านเครื่องเสียงนะครับลำโพง หลากหลายแนวนะเพื่อที่จะเฉลิมฉลองในช่วง วันเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมก็
ใช่ครับ ก็จะถ้ามันก็จะไม่ได้กั้นเป็นฝั่งๆนะเขาก็จะแบบทำเป็นล็อกๆติดต่อกันครับ
อืม อืม อืมครับผม อยู่ด้านหน้าด้วยเดี๋ยว
ครับผมก็จะมียาวถึงร้านกีตาร์เลยครับ
อ่าเนี้ย เออมาแนะนำร้าน <laughs> ไหนๆก็กีตาร์แล้วมาแนะนำกีตาร์นิดนึง
ครับผม โอเคครับเนี่ยอย่างอ่าเราไปโซนฝั่งนี้
อืม อันนี้เป็นลำโพง
อันนี้ก็จะเป็นชุดอ่าสเตอริโอ
เขาเรียก เขาเรียก
สองจุดหนึ่งภายในบ้านในห้อง
พวก พวก สองจุดหนึ่งที่ฟังในบ้านใช่ไหม
ใช่ครับดูหนังฟังเพลงครับ มันจะเพราะถ้าอยู่ในห้องในบ้านน่ะ
อืม อืม อืมอันนี้มันจะเหมาะสำหรับแบบเราดูหนังฟังเพลงมีระบบ
ใช่ครับ จริงๆก็เขาสามารถร้องเพลงได้ด้วยนะ คือรองรับอ่าระบบอ่าเสียบไมค์ได้ใช้ไมค์ลอยได้
อืม อืม ด้านบนก็จะเป็นเอ่อลำโพง center ใช่ไหมอืม
ใช่ครับผมก็จะมีตัว center มี surround ซ้ายขวา
อ๋อดูหนังแล้วมันก็เหมือนเหมือนเสียงมันจะวิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วก็ตัวใหญ่ก็จะเป็นตัว sub ประมาณนั้นครับ
ครับผมโอ้นี่เลยนี่เลยนะครับสำหรับ
นี่ก็มีก็ยังมีคนใช้คนเล่นอยู่ตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยมากเลย
อ่าคน มีมี <laughs> ก็ยัง แต่ก่อนคิดมากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
แต่ก่อนที่ว่าลำโพงพวกอ่าพวกพกพาพวกอ่าล้อลากนี่ไม่มี
อ๋อ อ๋อใช่
เขาก็จะนิยมเป็นอย่างนี้เพราะเสียงเขาจะเพราะ
อ๋อครับผม ครับผมก็มีตั้งแต่รุ่นจิ๋วๆเลยก็มีเนาะ
มีจิ๋วๆมีครับ
นะครับ
เนี่ย
แล้วก็เป็นพวก
นะโซนนี้ก็จะเป็นพวกของเครื่องดนตรี อุปกรณ์ดนตรีกีตาร์
ครับผม วันนั้นเรามาทำคลิปรีวิวไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับเป็นร้านโซนของกีตาร์นะครับ
อย่างกีตาร์เขาก็จะมี
เออ
ช่างประจำร้านเขาอยู่ครับผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อครับผม อ๋อผู้เชี่ยวชาญวันนั้นวันนั้นเราเจอกันแล้วครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับก็กีตาร์เราวันนั้นก็ลงไปคลิปหนึ่งนะครับ
ครับ
คือให้ให้คำแนะนำลูกค้านิดนึงครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นกีตาร์ครับ
ก็สำหรับทางร้าน ทู จี Music นะครับผมก็
อืม
ถ้าเป็นเด็กที่เริ่มเล่นเนี่ยผมจะแนะไม่ค่อยแนะนำเป็นไซส์
อืม
มาตรฐานอย่างนี้เท่าไหร่จะเป็นเด็กเริ่มเล่นก็คือจะเป็นไซส์อย่างนี้เลยครับ
อืม ครับผมใช้
สามสิบห้า สามสิบแปด สามสิบเก้านิ้วประมาณนี้
อ๋อนะครับ
จะมีราคาตั้งแต่ตัวพันสองขึ้นไปครับ
อืมนี่พันสองนะครับ
ใช่ ตัวนี้สามารถใส่เป็นพวกสายเอ็นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ
ครับผม
สายเอ็นก็คือสายที่มันเป็นยืดๆเหมือนสายพวกอูคูเลเล่ครับ
อืม ครับผม
จะเวลาจับเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกนิ่มมือกว่าพวกสายลวดพวกนี้นะครับ
อืม อืมนะครับอืมสำหรับ
ต่อไปก็เป็นระดับที่แบบว่าขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวไซส์พวกนี้เป็นสายลวดธรรมดา
ครับผม
แล้วก็จะมีเป็นพวก standard ทั่วไปที่แบบว่า อ่าผู้ใหญ่เริ่มหัดเล่นอะไรอย่างนี้ครับผม
อืมนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นตามขั้นราคาขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็จะไล่ขึ้นมาจาก
ใช่
พันกว่าบาทก็จะเป็นสองพันนะครับ
ครับสองพันสามพันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่เกรดของไม้ด้วย
อืมนะครับอันนี้อันนี้คือส่วนของในร้านนะครับอันนี้ยังไม่ยังอันนี้เขาเรียกว่ากีตาร์โปร่งใช่ไหมครับ
เป็นกีตาร์โปร่งธรรมดาครับผม
นะครับนะ นะครับก็
ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าก็จะอยู่ด้าน หลังนะครับ
อ๋อ
ก็สามารถต่อเข้ากับพวกแอมป์ด้านซ้ายคุณมือของคุณพี่ได้ด้วย
นี่นะครับต่อเข้าแอมนะครับ
นี่ครับ ก็จะมีทั้งพวกกลอง
อืมอัน
บองโก้กลองทอมเหมือนกันนะครับทางร้าน
ครับผมเครื่องดนตรีต่างๆนะครับที่เราว่าครบแล้วกันนะครับที่นี่มีทั้งพิณนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็พิณของเราเป็นไม้ประดู่นะครับไม่ใช่ไม้ไม้ขนุนนะครับผม ตัวนี้เป็นพิณพิณโปร่งไฟฟ้าครับแล้วก็เป็นพิณโปร่งธรรมดา
อืมอันนี้นะครับสำหรับนักเล่นพิณนะก็แนะนำเลยนะครับนี่
ใช่ครับ แวะมาที่ร้านได้เลยครับผม
ครับผมนะครับ
มีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับหนังกลองเมโลเดียน
อืม
แล้วก็เป็นผู้กลองนะครับเป็นกลองชุด
ครับ กองชุดก็มีนะครับ
แคนแล้วก็มีนะครับผม
อืมเรียกว่าอุปกรณ์ดนตรีนี่ครบเลยดีกว่า
อุปกรณ์ครบนะครับผมหรือไม่ถ้าลูกค้าแบบอยากจะได้อะไรที่แบบทางร้านไม่มีก็สามารถสั่งได้
อ๋อนะครับนะโอเคครับวันนี้ก็
ครับ
ขอบคุณนะครับคร่าวๆคร่าวๆนะครับวันนี้ก็เอ่อแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับอยู่
ขอบคุณมากครับผม
อ่าติดกับร้านเจ๊หงนะครับนะครับผมสวัสดีครับ นะครับอันนี้ก็เป็นร้านของเจ๊หงนะครับ อ่าแนะนำอีกที่หนึ่งนะครับก่อนสงกรานต์นะครับ อ่าอยากได้เครื่องดนตรีอยากได้กีตาร์นะครับอยากได้เครื่องเสียง อยากได้ลำโพง bluetooth นะครับ อ่า ก็เรียกว่าที่นี่ครบนะครับจบที่เดียวนะครับร้านเจ๊หง อ่าตลาดมีนบุรีนะครับผม ปาร์ตี้นะครับ แล้วก็เป็นทรง เครื่องเสียง พี เอ นะ โอ้วันนี้มาเจออีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
<laughs> สวัสดีครับก่อนสงกรานต์นะครับก่อนัสงกรานต์วันนี้แนะนำมาลูกค้าบ้าง
สวัสดีคร บ ครับก็ ช่วงนี้ของใหม่ๆก็มีมาเยอะเลยครับผมก็
อืมนะครับ
จะมีทั้งตู้ซับแล้วก็เป็นชุดกลางแจ้งแล้วก็ระบบ
อืม อืม
ห้องอาหาร
อืม
ช่วงนี้เข้ามาใหม่หลายหลายชิ้นเลย
นะ อย่างคาราโอเกะอย่างอย่างร้องง่ายๆก็เป็นชุดเอ่อ
ครับผม ก็ชุดสำเร็จรูปก็ได้ครับ ที่ว่ามีแอมป์ขยายในตัวครับผม
อืม อืมง่ายๆนะ
อ่าครับผมง่ายๆเลย
นะครับร้านทางร้านเราก็มีบริการนะครับ
ครับผมมีบริการเลยครับ ก็มีหลายหลายชุดหลายหลายแบบเลยครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมให้บริการลูกค้า
นะครับอันนี้ก็อันนี้น่าจะเป็น
เป็นชุดกลางแจ้งเลยครับใช่
ชุดกลางแจ้งสำหรับงานกลางแจ้งปาร์ตี้ใหญ่ๆนะครับ
ครับผมใช่ครับ
นะอย่างปาร์ตี้เล็กๆที่เราจะจัด
อ่า ถ้าอย่างปาร์ตี้เล็กๆก็เป็นชุดสำเร็จรูปอะครับ ก็คือมีแอมป์ขยายในตัวเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อย่างนี้นะ
ครับผมแบบ
อืม
จบครบในตัวเดียวเลยครับ
อย่างนี้คือเอาไปร้องคาราโอเกะได้เลย
อ่ะ ร้องคาราโอเกะเลยได้เลยครับ
อืมนะง่ายๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขานิยมเยอะนะนี่
ครับผม ใช่ ใช่ครับผมช่วงนี้ก็คือลูกค้านิยมมากเลยก็คือแบบมันจบนะครับตัวเดียวเลย
เออมา
ไม่ต้องพกพาอะไรมากมาย
<laughs> ยกยกไปแล้วก็กินเหล้าร้องเพลงได้เลย
ครับผมสบายเลยครับผม และราคามันไม่แรงอย่างที่คิดด้วยครับ
คาราโอเกะ เอ่อ ร้องคาราโอเกะได้เลยนะตลอดคืนนะครับนะ
ใช่ ครับผม ครับผม แล้วก็จะมีเป็นพวก
นะ
power ครับ
อืม
อ่าสำหรับเอาใจแบบสายโหดอะไรประมาณเนี้ยครับก็
อืม ครับผม
มีรองรับอยู่เหมือนเดิม
ครับผมแล้วก็
ครับผม แล้วก็เป็นพวก power mix ครับ
ยังเป็น เขา
อ่า
สำหรับตัวเดียวก็จบ
สำหรับตัวเดียวจบเลยครับใช่อย่างลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาแบบตัวเดียวจบร้องเล่นได้เลยก็คือ
อ๋อนี่นี่นี่
อ่าอย่างเป็น power mix เนี่ยครับตอบโจทย์มากเลย
ครับผม อืม
ครับผม ช่วงนี้ก็มีมาหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากเลยนะครับตอนนี้
ครับผมนี่นะครับ
ครับผมเราทางร้านเรามีพร้อมให้บริการนะครับ
อันนี้อยู่ด้านหน้านะครับผมมี
อ่าครับผม
ไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์มิกไบต่างๆนะครับชุด
ครับผม
อ่าลำโพงเคลื่อนที่นะครับ ลำโพง พี เอ นะครับสำหรับออกงานชุดคาราโอเกะเบาๆหรือว่าจัดชุดง่ายๆนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ
อ่า ครับผม
อ่าแนะนำเลยร้านเอ่อแซบทีหรือร้านเจ๊หง
อ่า ร้านแซทีครับผม แซ ที Electric Sound ครับ
ครับผมนะตรงนี้นะครับ
อ่า ก็จะเป็นตู้กลางแจ้งก็มีหรือว่าตู้แบบสำเร็จรูปที่ว่าร้อง แบบเอาไปใช้เปิดสงกรานต์อะไรเราก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับ
อืม อืมนะ
อ่า
เออยังเป็น
นี่เลย
ลำโพงคู่หนึ่งแล้วก็มีแอมป์ขยายหน้าลายตัวหนึ่งก็ได้นะ
อ่าครับผม มีครับเราอ่าใช่ครับผมแบบจบเลย
ง่ายๆคือ พร้อมพร้อมไมค์อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ราคา ไม่ไม่แพงครับ
<laughs> นะ
ครับผมมาได้เลย
นะ มาได้เลยนะติดต่อเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะ
ครับผม
เดี๋ยวนะ
ครับ
นี่มีเขาบริการอยู่ตรงนี้แนะนำลูกค้าได้นะครับ
ครับแล้วก็จะมาใหม่ๆก็พวกตู้
เดี๋ยวดู
DIY ครับอ่า
อ๋อนี่นี่นี่มาตรงนี้
อย่างลูกค้าที่กำลังมองหานะครับ แบบ พกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ ก็จะเป็นพวก DIY ตอนนี้กำลังฮิตเลย
อ่า อืมกำลังกำลังฮิตเลยนะลำโพงประเภทนี้คือ
ครับผม ใช่ อ่า ครับผม
ลำลำโพงแนว DIY นะครับ
DIY ครับใช่
อืมแล้วก็มีไมค์มีอะไรด้วยนะบาง
มีไม้ให้ครับ
มีไมค์ให้
ร้องคาราโอเกะอะไรได้เลย
นี่ของสามีลานมาเยอะเลยนะครับ
อ่าครับผม พวกนี้ก็จะมีขยายในตัว
อ๋อ
ครับผม อ่า ทางร้านเรามี
แล้วก็มีของเอ่อดูหนังฟังเพลงนะครับด้านบนนะครับ
อ่าครับผม เป็นตู้
นี่ตู้ ตู้พวกนี้ก็จะเป็นตู้กลางแจ้งนะครับนะ สำหรับร้องเพลงงานคาราโอเกะ อ่างานหนักๆนะครับสำหรับคนที่เขาอยาก อ่าใช้งานในช่วงสงกรานต์คือใช้ระยะเวลา เปิดนานๆก็แนะนำตัวใหญ่แล้วกันนะ นี่พวกนี้ก็จะเป็น อ่าตู้
เป็นตู้สิบนิ้วคาราโอเกะครับสำหรับพวกห้องอาหารหรือฟังในบ้านนะครับ
ใน อ๋อ
เล่นแบบสังสรรค์แบบครอบครัวนะครับ
อ๋อเนี่ยดีเลยนะ
อ่าพวกนี้ก็คือตอบโจทย์เหมือนกันครับ
อืม
อ่าเน้นเสียงใสๆนุ่มๆนะครับ ส่วนมากพวกร้านอาหารห้องคาราโอเกะจะไปใช้กันเยอะมากรุ่นนี้
อืมนะ รุ่นนี้เป็นลำโพง
ครับผม
อ่าที่เขาใช้ร้องคาราโอเกะในร้านอาหารนะน่าจะดีเลยนะครับ
อ่าครับผมในร้านครับ ใช่
นี่ของเรามีโหดโหดสายโหดก็มีนะครับ
อันนี้สินค้า ครับผม
มีทั้ง Hot Rock Order หกนะครับแล้วก็
อ่าครับผม
อ่า power ตัวเล็กนะครับ
อ่า
แอม
ครับผมหรือจะเป็นแอมตัวปีปรับแต่งเสียงเราก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับหรือว่าคอร์ส
ชุด อืม
แยกเสียงเราก็มี
นะครับวันนี้วันนี้ก็คืออ่าใกล้สงกรานต์แล้วนะใกล้สงกรานต์ก็คืออ่าแนะนำลูกค้านะครับอยากจะมา
ครับผม
อ่าดูชุดร้องเพลงนะครับเพื่อสังสรรค์เทศกาลสงกรานต์นี้นะ
อ่าครับผม
ช่วงหยุดยาวนี้ก็น่าจะต้องมีลูกค้ามาวนอยู่เยอะนะ
อ่าครับผมใช่ทางร้านเราก็มีบริการสินค้าพร้อมต้อนรับลูกค้า
อืม
ตลอดเลยครับ
ครับผมเปิดเปิดทุกวันนะครับที่นี่
ใช่ เปิดทุกวันครับ
นะครับ แซดที Electric Sound
เข้ามาดูได้เลยหรือว่าท่านใดที่กำลังมองหาแต่ยังไม่ไม่รู้อะไรเรามาสอบถามทางร้านได้ครับเรายินดีพร้อมให้บริการครับ
อืม สมมติว่าแนะนำตามงบอะไรเงี้ย
อ่าครับผมจัดให้ได้ตามงบของลูกค้าที่ตั้งไว้เลย
อ๋อนะ
ครับผม
ก็คือแบบว่าเรามีงบเท่าไหร่ก็จัดให้ได้นะครับคือ
อ่าครับผมจัดให้ได้ครับ
บางบางคนอาจจะเอาไปร้องแค่ชั่วคราวไงอาจจะไม่ได้เอาไปออกงานอะไรเงี้ยอาจจะงบไม่เยอะเราก็
อ่า อ่าได้ครับ
เราจะมีคำแนะนำให้ลูกค้านะครับ
อ่าครับผมเรามี คำแนะนำให้ครับ
เออนั่นแหละอันนี้อันนี้
ปรึกษาได้ครับทางร้านยินดีครับ
ครับผมนะขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คร่าวๆก่อนนะครับสำหรับร้าน อ่า แซด ที Electric นะครับหรือว่าร้านของเจ๊หงนะครับอีกร้านหนึ่งที่อยู่ด้านหน้านะครับ
แท็กซี่ครับ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปหน่อย นะครับแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับขอบคุณครับผม